สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมพบกับผมนะครับเล่นง่าวนะครับผมวันนี้ก็จะมาแคสเกม แ s สเซนค s สซินดิเคนะครับโดยใช้เพจสื่อนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับครับผมเริ่มแรกอะให้เลือกภาษาครับเลือกภาษาไม่น่ามีภาษาไทยนะครับว่าก็ชาหมนเถอะเล่นภาษาอังกฤษไปแหละก็ํำคํำเอาแล้วกันครับจะเข้าอาเซียนแล้วก็คำค้ำไปเดี๋ยวก็ได้ครับเนาะเอออะไรวะเนี่ย The past. เออมันสคริปต์ยังไงวะเฮ้ยมันสคริปต์ไม่ได้นะครับมันปดตรงไหนวะและ้วสคริปต์ยังไงวะเนี่ยเอ,อ๊ะก็ไม่มีปุ่มสคริปต์นะครับก็ทนฟังไปก่อนนะครับอะไร Hello, ฟังมันบ่นไปครับเดี๋ยวผ่าน <ster> ไป เอะไรบางตอนสักอย่างเออมีทผ้านะก็มีทผ้าก็ศัตรูแอสซินคิดอยู่แล้วเฮ้ยมิดอะไรเนี่ยทิพย์ออฟเอเดนนะครับทิพย์ออฟเอเดนก็น่าจะชิ้นส่วนอะไรสักอย่างครับที่ตามหากันของแอสซินทุกผ้าคครับเหมือนกันเลยครับเออโอ้ภาพสวยอยู่นะครับภาพสวยน่าสวยน่าสวย อะไรก <istles. S 2> ันอาครับเจอคนสองคนเจอบีเบก้าอะไรเอออะไรสักอย่างพูดวะวัดีแคนซีฟิวอร์อไม่ต้องกับใครแปได้แค่นี้เเออ อะไรวะเนี่ยนานจังอะจะเสียบแล้วเนี่ยกูอยากเสียบแล้วเนี่ยอะไรไม่ชอบเลยวะยังโง่เดินไปข้างหน้ามั้งไม่รู้แปลว่าอะไรไม่รู้ครับก็ใครแปลได้ก็ช่วยผมแปลหน่อยด้วยกันไม่แข็งเรื่องอังกฤษเท่าไหร่ก็คำๆมั่นนะครับ เราดาเอามาแล้ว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 ชุดมาแล้วชุดมาแล้วเออยป็นตวการ์ตูนรถาฟให้แปลได้แล้วเว้ยพราอย่างที่รู้แล้วก็พักนี้ก็สร้างมาตอนยุคตอน้่อุตสาหกรรมของอังกฤษนะครับที่ กงโกนะครับผมก็เป็นเฟรมของเขานะครับในแอสซัสซินเกตภาคนี้นี่น่าจะเป็นตัวร้ายมั้งครับน่าจะใช่นะน่าจะใช่น่าจะใช่แล้วแหละเออมันชื่ออะไรน่ะคาฟฟอร์ดสตาริกนี่ปลได้เกมเนี่ยแหละเออในเป็นตัวร้ายนะครับตรงคี By day, it is corrupt merchants and venal politicians who hold court. ภาพสวยอยู่นะครับ. Come night, a vicious street gang, known as the Blighters, strikes terror in the hearts of all. There is no business to be gained by these boys. No grievance unexploited, paid by duplicity or force. Our enemy has designs on the palace. Of the world. ก็จะใช่นะกจะบ a งานก็จะใช่นะครับกลัวกลัวอะไรวะก็ม่อกอกอะอกสร้างอะไรจักนะครับใครเมอก้สร้างทำไมวะจะคอนโรลดอนดอนนะครับแล้วก็คอนโทรลเวอะเวร์นะครับอ๋อเป็นแผนการของ ตัวร้ายนะครับมันบอกครับไม่รู้อะสักอย่างนะครับแปลได้แปลให้หน่อยนะครับช่วยกันแปลนะครับเล่นเล่นกันแบบค้ำๆครับช่วยๆกันนะครับมีขอที่เก่งๆเกก็มาช่วยแปลแปนิดนึงนะครับเพื่อจะได้รู้เรื่องราวหน่อยนะครับสตอรี่นะครับผมไม่มีอะไรจะเสียบให้ดูอย่างเดียวครับ เออมาแล้วภาคนี้ก็อย่างที่เขาโฆษณารับจะมี2คนนะครับเป็นผู้ชายผู้หญิงนะเราเลือกเล่นได้2คนนะครับไม่รู้ว่า2คนไหนอ่ะน่าจะคนนี้่ะเนี่ย ใครบอกอะใครบอกไม่ร <Mile dizzy> <All right. S 2> mm ู hmm. so, learn, uh, like, war, uh, ้ใครคนข้างล่างคนข้างบนหรือป่าน่าจะสองคนมั้งครับข้างบนนี่มั้งครับน่าจะสองคนนี้มั้งที่เราจะได้เล่นฉากมาอยู่บนรถไฟนะครับฉากนี้เปิดฉากมาเนี่ยยันรักแล้วครับของยุบสากกรรมนะครับปฏิวัติสากกรรมบนรถไฟแล้วเว้ยขนส่ง ผู้ชายนั่นชื่อเจคอปนะครับผู้หญิงแน่ๆชื่ออะไรอ่ะอีวีครับอีวี่ีม่ปวดอยู่อ่าเจค็อปเจคอปเรียกเจคอปอยู่แล้วผู้ชายนั่ชื่อเจคอปแล้วล่ะครับไมอย่างนั้นไปไหนวะอย่าตายบอกอย่าตาย ไปในคำสองคำนะครับช่วยกันนะครับเข้าไปไหนวะเกลี่ย้องครับโดนเหล็กครับเกลี่ย้อง จะเที่ยว <apps> นิดน่าจะเจ้าของโรงงานนะพอดีของโรงงานนะเนี่ชื่ออะไรไม่รู้พอดีอ่านไม่ทันโรเบิร์ตปะโรเบิร์ตลูกเผิดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละอ่านไม่ทันนะครับกำลังแปลทอมมิงไลท์อัพแปลว่าอะไรวะรวดกูเสียบอย่างเดียวมาเพื่อเสียบโชว์เสียบอย่างเดียวอะไรให้ทำอะไรอ่ะ้าวไปที่สีเขียวเลยนะครับไปที่สีเขียวเลยก็เหมือนทุกภาาก็เล่นเล่นเล่นกันมาก็วิ่งได้ก็วิ่งวิ่งไป ไปสีเขีย,ยเวเลยครับง่ายๆอ่าถึงวันล้อมก็น่าจะอยู่ในโรงงานอะไรสักอย่างครับเนาะล็อกแปลได้คำนี้ล็อกแปลว่าแล้วล็อกกันแหละไอ้สัตว์จะแปลอะไรอ่ะไม่มีใครออกไปได้ไははบอกง่ายด้วยนะไอชีวะ บอกอะไรแม่ชียรสียอย่างมีสีเหลืองสีเขียวๆ,นะๆ,ๆ,ๆเนี่ยวิ่งวิ่งไปเถอะเดี๋ยวมันก็จบมันก็ผ่านไปครับไปทีนะ่สีเขียวๆเนะี่ยสีเหลืองนะเหลืองนะอะไรก็ได้ก็ามาถึงมันให้กดอะไรก็กดไปครับเนาะต้องคิดม,มากแง่เอ้ยไม่ได้เสี่ยงตะกิงไรต่อ,อวะเฮ้ยปีนทำไมวะเอ้โดนมีๆๆไปไปไป เออเ่อนเกาะนะครับอะไรเนี่ยครับก็เข้าใกล้มีโอ้ยกดกดตายไม่ต้องคิดมากครับกดกดไปเลยน้ำพุ่งแล้วน้ำพุ่งแล้วน้ำพุ่งแล้วเออใกล้เสร็จแล้วน้ำพุ่งแล้วแหละมันจะพังเลยวะไม่ทำต้องกดตายอ้าวน้ำพุ่งมันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ เออมีคนเข้ามาครับน่าจะเป็นศัตรูนะครับสีแดงหลายๆผ้าเลผ่านมาใช่ด้วยสีนิคแดงสู้น่ครับมันบอกให้กดซีเดียมก็กดไปเลยไม่ต้องคิดมากไกด์อะไรมาแล้วก็ทําตามครับคิดมากไม่เล่นเล่นซะทีอ่ะมันทำเลยครับก็ได้เล่นเออเออเอาสู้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 ด้วยอ้าวอ้าวอาเอาเอาเอา เออล่วงไปแล้วเฮ้ยกดโอแล้วกดโอกดโอเขาเตะแท็กนะครับถ้ามันจะฟันเราก็กดโอเขาเตะแท็กไปมันบอกว่างั้นอ่ะโอ้ผไม่โอแล้วแล้วลองดูแล้วไม่ต้องคิดมากนะสอยมันเลยอะไรกดเอ็กกดเอ็กกดเอ็กอ๋อกดเอ็กส์มเอาไอสัตว์เสียบกูอีก มันกด x จะแบบไม่ให้มันกันนะมันกันอยู่แล้วกด x แล้วมันจะไม่กันนะครับเออเทียเสียกูด้วยมึงทะลึ่งละทะลึ่งอย่างละแอปสีเขียวๆไปเลยครับไม่ต้องคิดมากไปสีเขียวครับทันทีเอาวิ่งมาที่ประตูนะครับก็กด o ครับมันบอกโอเพนโอเพนล้วเปิดนะครับเปิดตายอะไรอย่างเงี้ยฟาริสผมมาฟาริสกูมาละมึงกูมาละมาเลยไอ้ไปสีเขียวๆนะครับ กูมาละเออกูก <Wing. S 1> ็มาละกูก็กูก็กูจะได้เสียบไหมเนี่ยวิ่งอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวมันก็พูดอ่าขึ้นปายอ่าวิ่งนะครับก็กด r2 น่ะมันบอกอะไรน่ะโห้โหรอรอเปล่าวะกดค้างไว้เออกดค้างไว้แล้วก็บวกกับ x นะครับก็คือวิ่งปีนป่ายมันว่า่างนั้นคลามแล้วปีนเออไปได้งีคำสองคำเน่ยประโยคประโยคนี่กูไม่รู้เรื่องหรอกปายวิ่งปาย อะไรเนี่ยโดดลงไปอ่ะ r 2 l 2เนี่ยเดี๋ยวก็กด o เดี๋ยวมันก็โดดลงไปไรวะไม่รู้เรื่องอ่ะอเราสักอย่างแหละเ,เสียบแม่งเลยได้เสียบละกูตัวแรกมึงเสร็จกูละจังหวะนี้มึงอีกตัวหนึ่งเ,เรียบร้อยไปแล้วครับปากคอครับเอ้อเก็บตังค์อย่าลืมครับเก็บตังค์ตังค์เป็นสิ่งสำคัญนะครับตอนนี้ตังค์เป็นสิ่งสำคัญนะครับ มตัวมึงตัวนี่กระโดดเสียบเลยพ่อมึงไม่ว่าสปาร์ตาคัดทีเดียวเนี่ยทางสวยจริงวิ่งเลยครับไปเดี๋ยวเขียวบอกแล้วไม่ต้องคิดมากเกมนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับคิดมากไม่ได้เล่นเตะเตะเตะร่วงโคตรเหวี้ยงไม่ควรดูสามร้อยบริสต์ตัวอ้าวอ้าวสู้สู้จะเอาเหรออ้าวคอโอ้โหเหี่ยงทะลุคอไปในคอ เอาเอามามาจากไหนวะมึงนี่โอ้โหขึ้นยังไงวะนี่ครับมันกระพริบกระพริบนะครับน่าจะมีอะไรสักอย่างเดินไปดูอ่าโอเพ่นโอเพ่นเปิดเปิดเปิดอะไรมันกระพริบกระพริบเป็นแสงแสงแสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแหละก็เดินไปดูก่อนนะครับเผื่อเป็นของเป็นอะไรมันก็ต้องมีสักอย่าง ก็สําคัญให้มันก็พิมพไม่มก็พิ้วไม่ดูอะไรวะกด x บอกอะไรเสนกกสนี้กิ่งเสนนี้กิ่งเรืออะไรวะไม่รือสักอย่างเดี๋ยวเราลองทําดูนะครับอ่ามีเสนนี้กด x นะครับอกด x กดเอ็อ,อ,กกเอ่าเอาสามเอาสามปุ่มอนาล็อกเดอร์ไอ้ด้านซ้ายนะครับอนาล็อกด้านซ้ายกดลงไปอ๋อเป็นอีเกิลวิชชั่นนะครับจะเอาไว้หาคู่ศัตรูเน,นาะเหมือนภาคอื่นนะครับอ่า เสดเศดเศดเศดมื่นมืน,มนเก็บของเก็บของอย่าลืมครับเก็บตังค์นี้หน่อยก็เอานะครับงบครับเมื่อกี้เหมือนมีเลงเลงด้วยก่อนอะไรอ่ะเอาสองใช่ไหมอ่านี่มีเลงอ๋อเหมือนจะปลาไม่ดีนะครับกดสามเหลี่ยมนะครับปลาตายปะวะเอ้าเรียโดนคนชิบหายตายตายด้วยเอา้ามีตัวเวยเนอรเมื่อกีอ้กูปลาใครวะ ปลาใครวะเนี่ยปลาโม้ไอ้หม่โอ้ยเสียไปเลยครับโอ้โหไปขานหลังก็เสียแโอ้โหเสร็จทีแล้วเดี๋ววนี้กินปลาใครวะเดี๋ยวไปดูติดตามผลงานครับเก็บตังค์หลับโอ้โหตายพิสดารเหลือเกินนะมึงเนี่ยโอ้โหขอโทษขอโทษขอโทษไม่ตั้งใจขอโทษเฮ้ยมีมีครับ ก็ดูๆไว้นะครับเราจะได้พิชพลาดนะครับเกมนี้เกมนี้เป็นเกมที่ต้องใช้อ่าเรียกอะไรความเงียบนะครับเป็นแอสซัซินนะครับแอสซัซินนะเป็นนักฆ่าครับใครเขาเล่นแร้วก็จะรู้ว่าไอเชี่ยเอ้ยรู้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 ดีกันทมึงเชนั้นไม่รู้เชนั้นไม่รู้ไม่รู้หรอกแล้วก็โอ้โหปากคอหลุดเลยอายเงยบมึงรู้เงียบรู้มากเงีย น,看看네น mmm ี่ผมชอบคนรู้เนี่ยเสียเปลีไปแล้วคือเขาบนนะครับน่าจะใช่เอ้เสียมีตัวโอ้ยรู้รู้รู้เฮ้ยใครวะเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วมึงเลยมึงวิ่งไปเลยมึงวิ่งไปเลยเดี๋ยวตกไม่ชอบเดชเสียงดัง ก็นี่ในโรงงานอะไรสักอย่างน่าจะอะไรว่าโรงงานอะไรไม่รู้สักอย่างแหละเมื่อกี้นั่นแหละโรงงานนะครับปฏิวัติอุตสาหกรรมโรงงานเยอะเดาวไปก่อนแล้วเออเช่นเต๋อไปนี่เสียวเขียวเขียวเพียงเดียว,ยวมีอะไรไกด์มาแล้วก็ไปทางนั้นนะครับไม่ต้องคิดมากมีบอกว่าวมีใครบอกว่าวเออนี่ลูกเปิด ลูกเปิดเฟอร์ลิทนะครับเออน,นี่ในโรงงานลูกเปิดเฟอร์ลิทไอออนเบิร์กไอออนเหล็กนะครับโรงงานทําเหล็กครับผมอ๋อไอ้น,นี่ครับไอ้ลูกเปิดนะครับนนคุยอะไรกันมาบอกกูด้วยอ,อยากรู้อะไรวะสองมาตาแยแล้วตีทับแผ่นเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงมาส่องสองเดียเด๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเออนี่ในโรงงานเหล็กครับ ไม่นออนเอรกเระเอะไรวะอ่านไม่ทันนะ้างล่างเมื่อกี้เหมือนเดิมครับเปิดอีชั่นไอเอออีเกิลวิชั่นเกิร์ไอมันอะอย่างเงี้ยละทีวีเล็กอ่ะก็นี่ครับเห็นอยู่มีแค่นี้ก็เอาแค่นี้ก่อนครับเก็บมันก่อนอ้าวเกือกเห็นอีกตัวแหมอารู้ดีเหลือเกินมึงรอมเลยครับไม่ต้องกลัว อย่าเลืมครับสีน้ำเหลืองแสดงว่ามันจะตีเราเราก็กดโอเราก็รอเขาเติร์นแท็กเรียบร้อยมาสีงรู้มากนะไม่รู้กูก็ปล่อยไปละอุ้ยร้อล้อล้อนอุ้ยอุ้ยเชี่ยอ่ะโดนเตาหมูร้อนด้วยมีร้อนด้วยมึงเสียบเสียบเฮมยพอมีโคสไลน์ขายแรงหนักวะซุกซุกกันนะครับซุกซุกกัน เราจะได้มาร์กมาร์กไว้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้ยังแม่ตรงนี้จะเยอะมากครับมาละมาละมานี่มานี่มานี่รู้มากมานี่มานี่โอ,ยอ,อ้ยเยอะด้วยเซ็ตอุ้ยรอดรอด ปลอมเลยครับไ่ต้องลัวเอ,อ้ยเด็กเวนเสียงมันอ้าวอ้าวอ,า,อางนี้ก็เสร็จเดี๋ยวรู้มากนะไอเวนเก็บตังไวนะ้เยหน่ก็เก็บไปก่อนนะครับบางทีมันไม่ใช่มีแค่ตังก็มันมีอะไรอีกอะไม่รู้อะมันสาคัญเหมือนกันไม่ก็ไม่รู้อะก็เก็บไว้ก่อนนะเรายังไม่รู้อะไรก็เก็บเก็บไปก่อนครับเก็บไปก่อน มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าต้องใช้แล้วมันไม่มีนะครับก็เก็บเก็บไปก่อนแรนก,กเสียบมันก็ไม่ได้มล้ก็ลักษณะเนี้ยครับเล่นมีใครเสียบก็เสียบไปให้หมดนะครับโดดไปเธอคุณสองตัวด้วยนี่หว่าไม่ไม่ม,มาร์ควะ เสียมาก่อนเนาะก็ไม่มาให้กูวะอะไรวะเนี่ยมาต่อเลยต่อไปเลยครับไม่ต้องกูว่ามีอะไรต่อยต่อยครับไม่ต้องเล่นยากครับไม่ต้องมาแบบโอ้ยวางผงขางแผนเสียเวลาเวลาครับเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมีตายคู่เลยครับผม <depend> ใครว่าใครเห็นวะอูร้อนไหมเนี่ยก็ร้อนอเนี่ยแต่ว่าเลือดรถอีกิอะป,ป,ปีนไปไหมเอ็เอนที่พอยหน้าหน้าน่าจะทางเข้านะครับมีหลายทางในสีขาวนี่น่าจะใช่นะครับเปิดหมดนะครับไอ้ว่า ผิวปากผิวปากกดลงนะครับกดลงเหมือนภาคอะไรอ่ะภาคแบ็คแบ็คพาคอะไรก็กดอย่างเงี้ยครับผิวปากมันมาก็มาถึงก็เสียบลวกทั้งหมดอ่ะแอสซีนอ่ะมันก็เหมือนกันนะครับไม่ภาคต่อต่อเอาอย่างฉากนี้อย่างแล้วว่านี้ตรงสำคัญนะทำไปฉากนี้บอยบอยบอยเฮียอะไรล่ะ รัดแบบใหญ่บวัดนี้เนาะไม่พอเพราะไม่พอเอียนมาสเตอร์เซอร์ขึ้นลอนดอนอันวันดอนหมุนโดดหมุนอะไรวะเออแปลไม่รู้เรื่องอ่ะช่วยช่วยผมแปลหน่อยแล้วกันผมก็ไม่รู้อ่ะช่วยช่วยแปลหน่อยนะครับก็ใครที่เก่งก็ ลงให้เพื่อนๆไหนจะได้รู้สตอรี่เรื่องลงเรื่องราวหน่อยนะวา่าเล่นนี่ผมเล่นง่าวนะครับชื่อก็บอกว่าเล่นง่าว่าเล่นแบบง่าวครับเล่นไปเรื่อยๆครับใครเสียบก็เสียบนะครับมีจุดอะไรกูก็ไปนะครับไม่ต้องคิดมากเลยเล่นอย่างเงี้ยเนาะใครดูอยู่ก็ช่วยกันนะครับช่วยกันจะเล่นผันผ,นผ่านไปด้วยกันนะครับอเช็ดเลือดอด้วยมือเนี่ยชิญมอง้วยครับจช้ หลอลยเกิดหลอครับหลอเรียบร้อยไปแล้วครับน่าจะ escape on the train หนีไปบนรถไฟแสดงว่านี่นี่คือเป้าหมายที่เรามาฆค่านะครับก็เสร็จไปแล้วจบมันบอกให้วิ่งขึ้นรถไฟแล้วก็วิง่งแมสสีเขียวไม่ต้องไปสนใจไปว่า ลงไปครับเรียบร้อยขึ้นรถไปแล้วมาแล้ว่ะยังไงอ่ะยังไงต่อยังไงต่อวันี้หัวละไขวะมามาให้รอดครับเสียบเสียบเลยครับเสียบครับไม่ต้องกลัวครับมาก็เสียบครับมาครับมันแค่บอดนะครับไม่ต้องห่วงมีวันเก่งของคนเราครับเนี่ยโอ้โหโอ้ยค่าค่าทีละสองตัวแนี่ยชอบฉากนี้จริงมันเทศ

ความดูร้ายนะครับหรือปที่หวัวเนี่ยแหละความชัวเอาละอะไรอะไรนะเอออะไรวะ,รออะรบางอย่างอ่ะอ้าวอ้าวอ้าวอาเว้นเปลี่ยนทางมาไปอีก สวยดีนะภาพสวยสวยมากนะครับเล่นในเพสี่เท่เล่นในเพสี่ก็จะดูไม่แหลกนะครับถ้าในคอมนี่ผมก็ไม่รู้นะว่าสเปคกเท่าไหร่นะก็สอบถามคนรู้เอานะครับน่าจะมีบอกอยู่แหละนะเล่นในเพสี่ก็ชัดเจนดียังไงหนังม็กด้ฮาร์ดทีเดือด อะไรวะอะไรสต็อปสต็อปอะไรไม่หยุดอ่ะไม่หยุดอะไรสักอย่างอ่ะไต่ลงแต่ลงลงน่ะท่นน่ะท่านเหรไหลลงมาด้วยลงมาแล้วแล้วยังไงต่อไปสีเขียวมาแล้วสีเขียวมาก็้วไปอะอะไรอ่ะอ้าวอ้าวข้างอีกเออนี่อะไร อะไรของมึงเนี่ยมึงอยู่ใะมึงหลุดละเดี๋ยวนะ้มึงตอบทีเขียวตำแหน่งเราอ่านนี่ครับข้างล่างบอยกดโอกดไปฟีลันดาวอ๋อมันมีฟีลันอัพกับฟีลันดาวนี่นะครับฟีลันอัพให้กด X นะครับกด R 2ค้างไว้แล้วก็กด X มันจะวิ่งปีนขึ้นมั้งลันอัพอ่ะแล้วก็ลันดาวก็กด O R 2แล้วก็โอไว้นะครับก็ไม่ใช่กดโอไว้เฉยนะมันต้อง บังคับทิศทางให้ไปกดโออย่างเดียวกด R2 สองก็โอไม่ไปไหนนะเรียบร้อยแล้วครับรู้สึกอะไรเนี่ยคอมพลีทแล้วนะครับรางวัลเงินหนึ่งพันปอนด์อะไร XP XP พสองพันนะครับแล้วก็เบลเข็มขัดได้เข็มขัดมาอันหนึ่งนะครับแค่นี้ครับไม่มีอะไรละเห็นไหมง่ายๆปิ้งตาสีเขียวไม่รู้หรอกว่าอะไรอ่านไม่รู้เรื่องก็นั่นแหละครับตามๆไปมันไกด์อะไรมาเราก็ทำเนาะ แล้วผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเป็นคลิปแรกนะครับเป็นคลิปแรกของเล่นงเาาเลยถ้ามีอะไรคอมเมนต์หะไรยช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับกดไลค์กดดิสไลค์นะครับก็จะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับถ้าดิสไลค์ทานก็ขอหน่อยนึงครับขอคอมเมนต์หน่อยว่าไม่ชอบตรงไหนอะไรยังไงเราจะได้ไปปรับปรุงนะครับแล้วก็ขอบคุณมากครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ